สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีรับชมช่องของแม่ตาพี่น้องเอ้ย
พี่ก็บ่มีดอกอยากกินพริก
โอน
ฉันสรุปมาว่าสิเฮ็ดกินยังบ่ได้เฮ็ดกินอยู่
<laughs> ยายหกพี่น้องสารวน <coughs> พอน้องแคนเป็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้คะแนนนี่เสียซ่อนก็อยู่ใส่
ตายแต่คะแนน <laughs> พอน้องแคนเป็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยบีบคั้นเอากันอยู่เดี๋ยวนี้นะโทรมานำ แม่ต้าก็จักสิไปจังไดเนาะยามกลางคืนบาดนี้แม่ต้าแห้งกันลบๆซ้ำ <laughs> ควันนี้พี่พา
ปั่นเครื่องอยู่
<laughs> หัวอันค้นหัวลูกอยู่ตั้งแต่มื้อนั่นบ่สิว่านั่นได้จ้ะ <laughs> ปะโทรมาว่าให้อัน <coughs> มาหายาวอนเพราะว่าไปหายาวอนในเฮาแหน่เฮาก็บ่จักแนวคือกันแล้ว พิธีของไผของมันเนาะเฮ็ดแนวใดจ้ะ <coughs> เขาก็สิไปกินหยังเขาก็ หมอมได้หยังวะ โอ้ยโศกหน่อยดิปืนห่างมาเล่นเนี่ย
แม่นว่าได้ยังได้ที่อันบ่เกี่ยวกับว่าได้ยังบ่ได้ยังได้แบบว่าเขาเขาเสือกความเว้ามันน่ะ
เออ
เฮ็ดแต่ว่ามันผิดผิดบ่ผิด
พ่อน้องแคนเป็นคือเก่าพี่น้องบีบคั้นเอากันเสียงห้องลูกไห้แซวๆอยู่เดี๋ยวนี้จักสิเฮ็ดแนวใดยังวะนะ บ่คันเฮาผู้เดียวเฮาก็บ่หานไปทั้งมวลไดเฮาก็ย้านคือกันได นั่น <coughs> เฮ็ดแนวใดซะ อือ เฮ็ดแนวใดเฮาก็บ่จักแนวคือกันได้เฮาก็ได้ ลูกให้ห้องแซวๆอยู่เพราะว่าซอยแหน่ซอยแหน่อยู่
ว่าแล้ว
เฮ็ดแนวใดซะ
ไปสามารถไปโทรหา เจ้าพัน
หึ ซอยแหน่ซอยแหน่อยู่เฮาก็บ่จักแนวคือกันนะเฮาก็ นี่
มันอยู่เฮือนถาเด้อลูกไปไหนก็ข้าเดิน
นี่วอนมาอธิษฐานเฮาแหน่เพราะว่าอีเนื่องได้ซะ
อยู่เรื่องแล้ว
อือ
เรื่องไปเด้อ
<laughs> เฮาก็บ่จักคือกันเฮาก็ย้านคือกันเฮาก็
ปาดทั่วปาดป้าเพื่อน
เออป้า <laughs> ป้าหอดล้าน <laughs> พี่น้องเอ้ยเจ๊หกสารวนวุ่นวายพ่อน้องแคนเป็นแห้งพี่น้อง ซอยแหน่ซอยแหน่อยู่เพราะว่า
จะไปกับไผไปได้บ่ไปบ่
ว้าย <laughs> ไม่ยังก็บ่ได้ไปจังเขาก็บ่ได้กินแน่กินก็บ่ได้เฮ็ดสิว่านั่นได้จ้ะ
ไปเฮ็ดซ้ำหั่นน่ะ ป้าก็ยังไงกับทันหมอน่ะป้าก็เฮ็ด
อืม เฮ็ดแนวใดสะบัด
หมอ ถืออะไรสัก
<laughs> เฮ็ดแนวใดเพราะว่า
ไปไปไป
พูนเจ๊หกสารวน
ส่งไป
ชวนแม่ตาไปเบิ่งแล้วบัด <laughs> เพิ่นสิมาอธิษฐานให้พี่น้องเอ้ยซ้ำอันรถมาหักรถกำลังสิมาว่าซั่น เพิ่นเหาะให้ห้องท้องแตกอยู่ ว่ามาเบิ่งเฮาแหน่มาเบิ่งเฮาแหน่เพราะว่า
บุญก็แม่นดอกส่งกันมันสิเหลือค่ะ
เอ้า <laughs> เจ๊หกกะเจ๊หกกะเป็นวินเป็นวิ่งเขาเลยเด้อ
ไปแม่รีบกดโทรศัพท์
<laughs> พี่น้องเอ้ย เออ เสียแนวใดบาทนี่ แม่ต้าก็บ่จักแนวคือกันพี่น้องแม่ต้าก็ย้านคือกัน ยังก็บ่ได้พี่หยังพี่น้อง พ่อต้าเข้าครัวพี่น้องเอ้ยลาบปลา หากะมาเตือนเจหกสารวนอึกกระถึกพี่น้องเอ้ยให้เจหกไปเฮือนพ่อน้องแคนก็ดีเพราะว่าเขาเจ้าสิอันเขาเจ้าเชื่อศาสนาเดียวกันเนาะมีพิธีของเขาเจ้าหั้นนะไปอธิษฐานให้หั้นนะแต่ว่าแม่ต้าบ่เป็นแม่ต้าบ่เคยนะ แม่ต้าบ่เคยแม่ต้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ร้านกับพ่อร้านนี่นะร้านก็ใหายอยากไปนำแล้วก็เลยบ่ได้ไปซะพี่น้องเอ้ยให้เจหกไปไปก่อนซะกับอัน อันแบบทีมงานของเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้องที่เขาเจ้าเชื่อถือศาสนาเดียวกันหั่นแหละเขาเจ้าไปอธิษฐานให้ก่อน เพิ่นก็โทรมาและโทรมาให้แม่ตาอันนี้ไปบอกกันเจหกหันว่าให้เรามาอธิษฐานเอาข่อยแน่ ย่าเอ้ยแม่ตาก็ไปบอกให้แล้วแต่ว่าแม่ตาบ่ได้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ยแม่ตาบ่เป็นพิธีของเขาเจ้าเนาะเพราะว่าศาสนาคนละศาสนา เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่นเฮาก็ไปบอกให้แล้วแล้วก็เจหกก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอธิษฐานเอาพ่อน้องแคนเป็นคือเก่าเพิ่นว่า อันโทรมาเว้าโทรศัพท์น่ะเป็นแบบอือๆอะๆแบบเว้าบ่อยากออกเพิ่นว่า อันแบบว่าบ่อยากออกมันแบบคือมันแบบอยากนอนหลับหลับไปเลยนี่แหละเพิ่นว่าแน่นี่แหละ เฮาน่ะคืออยากเฮานอนหลับไปเลยนี่ย่าเอ้ยเพิ่นว่าอันไปบอกอันย่าวอนนั่นเจหกนั่นแหละคือย่าวอนอธิษฐานเอาเฮาแหน่ แม่ตาก็ไปบอกให้ตามนั้นพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด คันเฮาสิไปเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะนำพิธีของศาสนาเขาเจ้านะมันคนละศาสนา เฮาก็ ถอดแต่ได้แต่ไปบอกให้ จักสิเฮ็ดแนวใด ก็เป็นคือเก่า เป็นแบบอ่าแหล่กำเขาแล้วก็แบบเมื่อยสะวอยแบบมีแต่อยากนอนอยากนอนเลยหั้นนะ อันก็เว้ากับโทรศัพท์กับแม่ต้าวางไปกี้นี่เพราะว่าเฮาน่ะมีแต่อยากนอนไปโลดเพราะว่าอยากนอนหลับ แบบบ่รู้สึกโตในต้นโตนี่มึนไปเบิดทีบพุ่นน่ะ มึนยากเบิดทีบเลยแบบบ่ฮู้เมื่อยหยังเลย ลูกเมียตีเอาอันกัดเอาน่ะก็บ่ได้ฮู้เมื่อเลยเป็นหนองก่อนเนี่ยนะบ่อนนั้นลูกเมียกัดเอาน่ะจนซ้ำจนเลือดก้อน จนซ้ำเขียวเบิด มาสุดนี่ก็เสียงทั้งไหทั้งตีเออก็ถึกตีเอาพ่อแน่ตีเอาพ่อแน่ เสียงเว้าในโทรศัพท์น่ะ ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็มาแล้วทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่า <coughs> มาน่ะ ทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่าก็มาแล้วแล้วก็อันแม่เฒ่าไล่แน่แล้วก็ อันซุ่ม ปู่ย่าเพิ่นพ่อของ อันพ่อพ่อน้องแคนก็กำลังออกมาอุ้ยทหารน้อย <laughs> เฮ้ยทหารน้อย แม่นไปยืมปืนไอ้เบิดมาลิ้นผู้บางแน่น่ะ ข่อยยืมลิ้นได้เด้อว่าซั่นโอ้ยทหารน้อย แล้วก็แม่ต้าก็ โอ้ยไปนั่งน้ำแม่นิดไปลูกไปแม่สิอันนี้เนี่ยเห็ดกินน้ำพ่อใหญ่เนี่ยนะ อ้าวนิดหายโศกสะบอ บ่ซ้ำอ้อยอีกนิดหายโศกหางนิดป้อนเขาโศกดื้อประจักนิดจังหายนะ
โชคดื้อเขาก็ให้แล้ว
บ่ อืมแม่นญาติแม่นอยู่
โชคคนขี้ดื้อ
อืม แม่ตาก็ยากคำมานะยากน้ำร้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยร้านก็หายอยากไปนำคันสิไปเบิ่งเพิ่นก็ดิ กลางคืนเนาะ ก็เลยให้เจหกไปกับอันทีมงานเขาเจ้า ศาสนาเดียวกันเนาะไปอธิษฐานเอาเพิ่นก่อน ก่อนเพิ่นสิไปฮอดหัวหน้านะเพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยแห้งแบบจนบ่อยากเลาะนะนะพี่น้องเอ้ย แบบเมื่อยจนใจอยากขาดว่าซั่น นี่แต่อยากนอนรับไปเลยโลด ก็เลยอัน <coughs> ให้เจหกไปก่อนกับ หมู่เพิ่นหลายคนนั่นแหละหมู่ไปก็เลย เพราะว่าเขาเจ้ามีอันพิธีศาสนาของเขาเจ้าเราสิไปอธิษฐานเอาแหละว่าแล้วก็ อีว่าอีกง่ายๆก็คือว่าไปโผดเอาหรือว่าอธิษฐานเป่าเอาแหละพี่น้องเอาไปโผดไปเป่าเอาแหละ เฮาก็บ่ว่าจักสิว่าในด้านเฮาก็ แบบ บ่เคยนะ เขาเจ้าว่าไปอธิษฐานก็อธิษฐานนำเขาเจ้า แต่ว่าแม่ตาไปจอบเพิ่นเมื่อวานน่ะก็ว่าไข้แล้ว น้องแค้นก็ว่าเศร้าแล้วว่าซั่นแต่ว่าบ่ครบเพอน้องแค้นน่ะบ่ครบเพราะว่าเพิ่นไปหาลุงอยู่บ้านสีเขียวก็เลยครบแต่น้องแค้นกับน้องแนนกับน้อง แม่ตาเอาหมักโมไปฝากเพิ่นเมื่อวานนี่ แต่ว่าน้องแค้นก็ว่าเศร้าแล้วกับอันน้องของพ่อน้องแค้นน่ะก็ว่าว่าเพิ่นเศร้าแล้วว่าซั่นนะ แม่ตาก็ดีใจนำเนาะว่าลูกหลานเศร้าแล้วนะ <coughs> วังใดนี่ฮะก็โทรมาเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเป็นอีกแล้วคือเก่าอีกแล้วเพราะว่า มาเบิ่งมาอันไปบอกอันเจหกมาอธิษฐานเอาเฮาแน่พอ ก็เลย ให้เจหกไปแล้วพี่น้องเอ้ย จังไดจังไดกับผู้แหละพี่น้องตื่นพามาเช้าแจ้งผู้แหละ คันถามว่าเพิ่นไปฮอดอันหมอง อันผู้ใหญ่แล้วเนาะแม่ตาก็สิโทษถามอาการเอา เพราะว่ามันก็คนละศาสนาเนาะเฮาก็สิไป อันเบิ่งแย่งกะ หนึ่งมาเฮาก็ยากร้านเฮาก็ปะนั่นสองมาเนาะ ทางครอบทางครัวอืม สามมากะศาสนาคนละศาสนาพี่น้องเอ้ย เฮาก็ถามข่าวถามข่าวเอานี่แหละลูกหลานก็ดี อะไรก็ขอให้พอน้องแค้นปลอดภัยพี่น้องเอ้ย ช่วงเศร้าไวๆหั่นแหละ <coughs> จักสิแนวใด ความเป็นมันช่วยกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย อาดโศกหน่อยอุ้ยคืองามแท้นะ ป้าปากกระแดง แก้มกระขาวโศกหน่อยสิฮะ โชคเสียหยังลูกนะ ผ่าบังโม่บ่ โดย เออโชคอยากบ่ เออ โชคมักบ่บังโม่นะลูก ป้า ตัวหนาคือขาวแต่อันนั้นน่ะ อ่ายิ้มหวานเนี่ยปลาลุงเบิ่งหนูอ่ะ คันอยาก เออเออคันอยากเลยยิ้มหวานยิ้มหวานคันอยากโม่สิพาให้กินนี่
ยิ้มหวานไหม
ยิ้มหวานก่อน
หนึ่งสองสาม
ยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้ม
นี่นี่ เห็ดด้วย โซก โซกเลยมา นี่นี่
เฮ็ดดื้นเฮ็ด
เห็ดด้วย ฮะ เห็ดให้ปลาลุงเบิ่งด้วย แอปแอปให้ปลาลุงเบิ่งด้วย แอปให้ปลาลุงเบิ่งด้วย ว้าย ไปทางนั้นน้องนิด ลอกกาหมักแตง
สบายดีปะลุง
ลอกกาหมักแตงกินกับลาบป้าพี่น้องเอ้ย มาดีปลาลุงเอ้าเอ้าเอ้า โชคเห็ดแล้วบาดนี่
ยังโชค
เอ้ยว่าดีป่าลุงบ่ไหวนั่นนั่นบักโม่โตกกระโตอกบาดนี่สิกินบ่ กินบ่ลูก
กาปัง
กินบ่ลูก
กามัง
โดยอาทุญาปลาลุงก่อนคันอยาก ทุจ้าป้าลุง อ่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้าแนวไหน ทุจ้าแนวไหน บ่ตกทุจ้ากัน บ่เด้บ่ตกนี่นี่แม่สิปาสุกินมาเนี่ยผู้อยากให้ปาดบังโม สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยลาก่อนเด้อโทรถามพ่อน้องแคนก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งฝากส้มนะเด้อพี่น้อง ฝากเข้ามาหาดูหาชมในไลฟ์สดของแม่ตาและช่องน้องพระโชคนำแน่พี่น้องเอ้ยผู้ไปเลยผู้โหลดพ่อน้องแคนนั่นน่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสุขุสุขคน